ที่กินโชว์ค่ะ
สาวน้อย คิตตี้กินป๊อกกี้
I
อย่างอร่อยอร่อยเอาป้อนเอา
โอ้ยเผ็ด กินเดี๋ยวติดคอตายนะติ กินดีๆลูก
เค็มด้วยเผ็ดด้วย
กินขนาดนั้นเลยเหรอคิตตี้ ตะกะมาก ชอบเป็นชีวิตจิตใจป๊อกกี้สีชมพูเมื่อคืนนี้โดนขโมยด้วย
ใครขโมย
ป๊อกกี้ตี้โดนขโมยอะเด
ใครขโมย
แช่ไว้ในตู้เย็นป๊อกกี้โดนขโมย แม้แต่ของกระรอกยังโดนขโมยอะคิดดู
ที่กินลูก เคี้ยวอยู่นะคะ เมื่อกี้กินเข้าไปเยอะจัด อือหือ
มีอ้วนเลย กินได้ปัญญาปัญญัง
อ่ะตีตกแล้ว เปื้อนแล้วเปื้อนแล้วเปื้อนตัวแล้ว
อร่อยมาก
ใคร
นางอ้วน
นี่เหรอ
นางอ้วนนั่งกินป๊อกกี้ ต้องบอกว่า กินแต่รสสตรอเบอรี่ด้วยรสช็อกโกแลตไม่กิน
ตัวอื่นก็ไม่กิน กินแต่สตรอเบอรี่มานี่เดี๋ยวเจ๊ปอนเจ๊ปอน
ปวดเผ็ด
อื้อหือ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 
ไหนดูดิไหนดูคิตตี้ดิ โอ้โห กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอคะ
เปื้อนแล้ว
โห แล้วตัวอื่นเขาจะกินเหมือนหนูไหมเนี่ยฮะไอหมู หมูตอน หมูตอน หมูตอนกินแบบอร่อยอร่อยมากดูกล้องด้วย ป๊อกกี้ มีป๊อกกี้โชว์เหรอคะ เอาอีกอันหนึ่งไหมเอาไหมอ่ะ อ่ะอันนั้นก็กินอันนี้ก็กินอ่ะ อ่ะถือนี้นะถือว่าอ่ะ อันนี้ถือไหม ถือว่าอันเนี้ย
ถือ มือติด
อ่ะถือไว้ ถือไว้ ถือไม่ได้ถือไม่ได้
อิ่มยัง ยังไม่อิ่มอีก โอ
กินให้หมด้แท่งเลยไป
ย โอ้ย มากมายแล้วเนี่ยมากมายแล้วมาถ่ายเจวิวหน่อย มาถ่ายคิตตี้ด้วย เจวิวหุบฟันนิดนึงดิฟันเหยินมากเลย คิตตี้ไปแล้วนะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยโอ้ยอย่ายุ่งกับหนูอย่ายุ่งกับหนู หนูจะกิน
บ๊ายบาย